เฮ้ยบ่ตาย
เฮ้ย
สองนัดบ่ตาย <laughs>
ไอ้
เอ้ยมีคนหมอบมีคนซุ่มมีคนซุ่ม <laughs> ก็รู้
ไอ้กูใส่ลูกอยู่
<laughs> เฮ้ยพิซโร่มันโคตรไกลอันนี้ นี่ไง <laughs> เฮ้ย <laughs> อยู่ไหนวะ
แล้วจะย่องทำไม
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นได้กูวะ
เฮ้ย
มันซุ่มอ่ะ
สุ่มโป่ง
นี่
อุ้ยกูเปิดช่องเก็บของไอ้เหี้ย กูไม่เปิด
<laughs> เฮียเฮ้ย <laughs>
พันห้า
เฮีย
วุสบังเออ
มาโค <laughs> ปืนมาโค <laughs> กูสับปืน
เออ
<laughs> เฮียเหมือน <laughs> อีกกด
เคลียร์ระเบิด อุ้ย
<laughs> อี
โอ้ยเหี้ยพี่พี่ดา
<laughs>
ไม่
มาเชียงเหรอ เฮ้ยคลิป
โอ้ยตายตายกูตายกูตายกูเหี้ย